ครับผมครับ สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับช่อง Arjak90s นะครับผมเจกแทงยับนะครับจะมารีวิวกาแฟนะครับโคตรอร่อยเลยร้านนี้เอสเปรสโซ่นะครับราคานี้จริงราคานี้จริงเจกมาชิมแล้วนี่ครับดูหน้าตาเจ้าของร้านนะครับเดี๋ยวเราจะไปคุยกับพี่เขากันครับสวัสดีครับพี่ยุ่งอยู่ป่ะครับ
ตอนนี้ว่างครับไม่มีลูกค้าแล้วครับ
ครับ ขอฝากร้านหน่อยครับร้านอยู่ไหนครับผม
อ๋อเลยคลองบางซื่อมาครับข้างหลังจะเป็นในลานจอดรถอะ
อันนี้ถนนพหลใช่ไหมครับเส้นถนนพหลมุ่งหน้าเสาวรี
รถเลยอีกหน่อยก็จะเป็นในซอย18ซอยขนส่ง
อ๋อขนส่งนะครับขนส่งใหญ่นะครับเลยขนส่งใหญ่มานิดเดียวนะครับ
ซอย เลยคลองบางซื่อ
นี่นะครับ นี่นะครับร้านพี่เขานะครับข้างทางเห็นง่ายนะครับ นี่นะครับจากขนส่งมานะครับร้านพี่เขาอยู่อย่างนี้นะครับ ข้างทางไม่มีขาวแดงนะพี่น้องนะจอดได้นะจอดแวะซื้อกันได้นะครับ25 บาทจริงๆราคานี้เลยนะดูเมนูนะฮะดูเมนู นะครับ และไม่ได้ว่าทำของแข็งนะไม่ได้ว่าทำของแข็งดูเครื่องทำกาแฟพี่เขาก่อน อันนี้เจกไม่ได้พูดเล่นๆนะดูเตาดูเตานะครับ
เครื่องคั่วกาแฟ
เครื่องคั่วกาแฟนะครับอันนี้คั่วเองเลยนะครับอันนี้ของพี่นี่มีขายอะไรด้วยนะครับ
อะไรนะ
เป็นปุ๋ยใช่ไหมปุ๋ย
ตอนนี้ไม่ขายอ่ะ
ตอนนี้หยุดไปแล้วนะครับหยุดทำไปแล้วตอนนี้ก็เน้นกาแฟก่อนนะครับ
ครับ
ก็ยังไงก็ฝากร้านพี่เขาด้วยนะครับเส้นพหลนะครับมุ่งหน้าเสาวรีนะครับกาแฟไม่แพงนะครับสำหรับวันนี้เท่านี้ครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่ครับ